เนี่ยนางอันเนี้ยนะอืม ใช่ใช่ถวกต้วมถวกต้วม อ๋อดูอะไรอ๋อโพสไอ้นั่นน่ะเหรอโพสชุมชนน่ะเหรอ โอ้มันไม่มันเข้ามาแบบผิดปกติไงอู้ถึงก็พอเราถามคำถามไปแบบ ตอบไม่ถูกอ่ะ เออ ฮึม ไม่สิ่งที่สอน สอนไปน่ะประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะคืออยากรู้ไงว่าคนคนเนี้ยเพราะว่าเช็คดูแล้วเขาไม่มีรายชื่อชื่อโปเข้าใจไหมไม่มีรายชื่อในชื่อโปเอ๊ะสงสัยก็เอ๊ะทำไมเข้ามาได้ยังไง ก็อยากรู้ไงไอ้ที่สอนไปน่ะไอ้จริงมั่งเท็จมั่งเออไม่เป็นไรเขาบอกเขาหัวไวคงเป็น <laughs> เก่ง ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยอีกแล้วนะคะ ป้าวันพารวยสองค่ะวันนี้ป้าวันก็จะมาวางแนวทางฮานอยนะคะ เอ่อป้าวันก็ขอแจ้งเนาะเดี๋ยวอ่าลาวพัฒนาป้าวันจะไปลงอ่า เอ่อ ช่องป้าทองพารวยสองนะคะน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบเอ่อ ลาวพัฒนาก็ตามไปช่องป้าทองพารวยป้าป้าทองพารวยนะคะ น้องๆคนไหนเพื่อนๆป้าวันคนไหนในห้องในห้องนี้ชื่นชอบอ่าหวยรัฐบาลตัวเลขแนวทางรัฐบาลนะคะก็ไปที่ช่องป้าทองพารวยนะคะเพราะว่าอ่าแนวทางอ่าของรัฐบาลเนี่ยทุกตัวเลขป้าวันจะพาไปลงที่นู่นทุกๆตัวค่ะนะคะ น้องๆคนไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านนะคะวันนี้ป้าวันอารมณ์ดีป้าวันไม่ด่าใครค่ะนะคะ นะคะรู้สึกว่าเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าวันก็ขอนำออกนะคะไอ้ที่คอมเมนต์ที่ว่ามาแล้วเนี่ยเพื่อมากวนมาป่วนนะคะ นำออกทุกคนค่ะนะคะถ้าน้องๆเข้ามาแล้วไม่อยากได้เงินก็ป้าวันจะเอาออกให้หมดนะคะ อ่าแล้วป้าวันก็ขอแจ้งอีกเรื่องหนึ่งอ่าน้องๆทุกๆคนของป้าวันที่อยู่ในช่องของป้าวันพารวยนะคะโปรดระวังมิจฉาชีพนะคะณขณะนี้มีมิจฉาชีพที่ว่าอ่าได้ซื้อสูตรของป้าวันไปชุดโปรนะคะชุดโปรนะคะอ่าไปทำการหลอกลวงขายให้คนอื่นในราคา สามพัน บาทค่ะซึ่งราคาสูตรชุดโปรของป้าวันเนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเอ้ย หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะอ่าสูตรไทยสองตัวล่างราคาสามร้อย เก้าสิบเก้านะคะน้องๆที่ว่าติดตามป้าวันอยู่เนี่ยก็อย่าได้หลงเชื่อนะคะถ้าราคาสูตร สูงยิ่งกว่านี้อันนั้นไม่ใช่ละค่ะอันนั้นคือมิจฉาชีพที่เอาไปหลอกลวงน้องๆแล้วนะคะโปรดระวังนะคะโปรดระวังด้วยค่ะอย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะคะเงินทองหายากค่ะนะคะ น้องๆคนไหนที่สนใจสูตรอ่ะให้ติดต่อมาที่ป้าวันโดยตรงมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมีเพื่อนบอกเพื่อนนะคะอย่าได้หลงเชื่อมิจฉาชีพนะคะ อืมด้วยความเป็นห่วงจากป้าวันนะคะลูก เอาค่ะก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนการพนันไอ้ไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีค่ะอ่าป้าวันก็ขอแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะคะคลิปที่สอนอ่าสูตรโปรไปเนี่ยป้าวันขออนุญาต ลบออกทุกคลิปนะคะเพื่อจะไม่ให้มิจฉาชีพเข้ามาศึกษาแล้วก็ อ่าเอาไปหลอกลวงคนนะคะป้าวันขออนุญาตลบทุกคลิปนะคะ อ่าถ้าน้องๆคนไหนที่มีสูตรโปรป้าวันเนี่ยก็ให้ทักไลน์มานี่ค่ะจะเป็นไลน์ป้าวันนะคะทักไลน์มาแล้วป้าก็จะเป็นคนที่ว่าถามน้องเองนะคะว่าสูตรได้มายังไงอะไรยังไงนะคะ นะคะ เพราะว่าในการสั่งซื้อเนี่ยจะมีสลิปจะมีอะไรทุกๆอย่างของน้องอยู่ในเครื่องหมดซึ่งป้าไม่มีทำการลบคนไหนใดๆทั้งสิ้นนะคะที่มีรายชื่อสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นซื้อข้าวเกรียบซื้อธูปซื้ออ่าสั่งชุดสูตรโปรสูตรอ่าไทยเข้ามาป้าวันไม่มีการลบออกไม่มีการบล็อกออกแม้กระทั่งน้องๆที่น้องที่เข้ามาเนี่ย น้องเขาอาจจะไม่รู้โดนหลอกมาอีกทีหรือว่ายังไงอันนั้นป้าวันก็ไม่รู้ป้าวันอาจจะบล็อกแต่ว่าข้อความหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างป้าวันไม่ได้ลบนะคะป้าวันไม่ได้ลบค่ะยังอยู่ค่ะ นะคะ ถ้าคิดจะเอาเรื่องก็เอาได้ขี้เกียจทำสงสาร ป้าวันสงสารป้าวันเป็นไหนๆป้าวันก็ออกมาช่วยคนแล้วป้าวันก็ไม่อยากทำนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ว่าเอาชุดเอาอ่าสูตรของป้าวันเนี่ยไปก๊อปปี้ขายเนี่ยป้าวันสามารถเอาเรื่องได้ทั้งคนซื้อและคน อ่าที่ว่าเอาสูตรป้าวันไปก๊อปปี้นะคะป้าวันสามารถเอาได้เลยหากถ้าว่าฟ้องร้องเนี่ยป้าวันเรียกถึงห้าแสนได้นะคะแต่ป้าวันเนี่ยไม่อยากจะทำน้องนะคะ เพราะว่าป้าวันเองก็ไม่รู้เนาะว่าน้องก็อาจจะโดนหลอกมาอีกทีนึง นะ ยังไงก็มีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกบอกน้องเพราะว่าการที่ว่าจะมาหลอกถามสูตรป้าวันเนี่ยมีนิดเดียวหรอกป้าวันก็รู้แล้วว่าน้องเนี่ยได้ซื้อมาจากป้าวันหรือว่าซื้อมาจากใครนะคะ ซึ่งจะเข้ามาหลอกเนี่ยมันยากสักนิดเนาะอืมยังไงก็น้องๆคนไหนที่สนใจข้าวเกรียบป้าวันข้าวเกรียบปัตตานีทอดเสร็จแล้วก็ทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะเอาจิ้มด้วยอร่อยมากป้าวันทำดูแล้วนะคะเพราะว่า อ่าเจ้าของเจ้าของเขา ได้โทรมาแจ้งได้ไลน์มาแจ้งให้ป้าวันทราบแล้วเนาะว่าให้ทานกับน้ำจิ้มน่ะจะอร่อยมากจากที่ว่าเรากินถุงหนึ่งเนี่ยพอมีน้ำจิ้มเราจะกินเป็นสองถุงเลยก็เปลืองหน่อยนะคะ <laughs> อ่าป้าวันก็ขอบคุณน้องๆเนาะที่ว่าได้สั่งจองข้าวเกรียบป้าวันเข้ามาชุดแรกแล้วแล้วก็ได้สั่งจองเข้ามาชุดที่สองอีกของ อ่าวันนี้ป้าวันส่งให้แล้วนะคะรออ่าน้องๆก็เหลือประมาณ สามถึงสี่ วันน่ะเนาะก็ของก็คงจะถึงละ ป้าวันก็ขอให้น้องๆทานให้อร่อยนะคะค่ะซึ่งป้าวันเนี่ย ไม่มีกิโล ไม่รู้ว่าเขาใส่กันยังไงอะไรแบบไหนก็สองคนป้านางเนาะ คือจับยัดจับยัดอะถุงใบแค่นี้ก็คือใส่จนแบบมัดไม่ได้อะค่ะไม่รู้อะไม่รู้ว่ามันจะครึ่งโลหรือมันจะโล ไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าสี่ถุงเนี่ยป้าวันหักค่าส่งเจ็ดสิบบาทแล้ว ค่าส่งหนึ่งกล่องเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ อ่าหักไอ้นู่นไอ้นี่แล้วป้าวันสี่ถุงนี่ป้าวันกำไรสี่สิบบาทค่ะสองคนป้านางเก็บไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าวันจะ พรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนาะพรุ่งนี้ป้าวัน วันนี้เย็นนี้ป้าวันจะออกไปซื้อข้าวสารซื้อขนมเพราะพรุ่งนี้เช้าป้าวันจะออกไปแจกค่ะจะออกไปแจกคนที่ว่าเขาลำบากเนาะขนมก็ตอนเย็นก็จะเอาไปแจกที่หน้าโรงเรียนนะคะพรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันพุธวันวันวันอะไร วันนี้วันพุธเนาะพรุ่งนี้วันพฤหัส ใช่ไหม พพฤหัสอ่าวันพฤหัส พฤหัสสามสิบเอ็ดเนาะเดี๋ยวป้าวันไปแจกไปทำบุญก่อน เพราะว่าไม่ได้ทำบุญวันเมื่อวานเมื่อวานไปตักบาตรอย่างเดียวแล้วก็ไปแจกขนมเมื่อวานน่ะนะคะแต่วันนี้ไม่ได้ออกไปค่ะเพราะว่าป้าวันไม่มีเงินสดป้าวันขี้เกียจไปแบงก์เงิน <laughs> ไม่อยากไปที่คนเยอะๆ ก็วันพุธนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นทูบเอ่อเป็นทูบ <laughs> แหมมาเล่งไก่แม่ดาวทีเดียวออกตายเลย อันนี้ก็จะเป็นธูปพี่ไข่นะคะ ทั้งหมดก็จะมีหนึ่งร้อยแท่งค่ะ จุดแล้วเฮงจุดแล้วปังจุดแล้วออกสามตัวสี่ตัวเปี้ยๆนะคะ ก็จะมีทักษะของป้าวันเนาะอ่าที่ว่าแปลตัวธูป เลขในธูปพี่ไข่ให้น้องๆทุกๆทุกๆกล่องทุกๆถุงนะคะ อ่าน้องๆสนใจก็ทักไลน์มานะคะ เพราะว่าทักษะที่ป้าวันใส่ไปให้เนี่ยน้องสามารถเอาไปวินซื้อได้คู่กับธูปพี่ไข่ทุกงวดค่ะ อย่างเช่นธูปพี่ไข่ได้ได้อ่าตัวแรกได้เลขหนึ่งน้องๆก็เอาหัวหนึ่งนะคะ ก็ให้จับวินเลยค่ะ เอาธูปพี่ไข่มาจับวินเลยค่ะ จับวินกับเลขทักษะเลยนะคะ จับวินค่ะนะคะ ถ้าตัวเลขตัวไหนที่ป้าวันทำทักตัวเลขทักษะของป้าวันเนี่ยตรงกับของพี่ไข่น้องๆก็ใช้เป็นเลขเด่นแล้วก็หลุดปืดหลุดปืดปืดปืดเลยนะคะ อืม <laughs> ป้าวันเนี่ยไม่รู้อะไม่ว่าจะเป็นนอยเป็นลาวป้าวันปืดปืดปืดอย่างเดียว จะมาอะไรก็ช่างคือป้าวันได้เงินหมด โอ้เมื่อวานนี่นะถ้าน้องๆคนไหนตามไปถึงลาวสามัคคีเนาะเพราะป้าวันก็แจ้งแล้วรู้สึกว่าชุดที่เก้าของป้าวันเนี่ยจะลงไปลาวสามัคคีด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 ีที่ป้าวันเอามาทำเนาะแต่เดี๋ยวถ้าไม่มีลาวพัฒนาเนี่ยเดี๋ยวเราเอามาทำแล้วก็อ่าเอามา เอาไปเอาไปลงลาวสามัคคีเพราะว่าลาวสามัคคีนี่มันมีแค่ แค่ไอ้นี้เดียวเนาะแค่อะไรอะเขาเรียกอะไรอะแค่บ้านเดียวเนาะเออเราจะได้ไม่หมดเงินเยอะเมื่อคืนเนี่ยป้าลองเอาไปดูนะป้าก็ได้อ่าเจ็ดสามแล้วก็รูดสามกับหนึ่งได้สามเด้งเมื่อคืนลาวสามัคคีเนาะ อ่าบนนี่มันออกเลยแปดเจ็ดสามล่างออกหนึ่งแปดค่ะลาวสามัคคียังไงน้องๆก็อย่าลืมเอาไปลองดูเนาะอย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกันลาวพัฒนาเนี่ยให้เอาตัวเด่นของเขาที่ป้าวันเน้นให้เนี่ยลองเอาไปลงดูนะคะว่าสามัคคีเนี่ยเขาจะมาได้ไหมแต่งวดที่แล้วนะงวดที่ผ่านมาวันจันทร์ใช่ไหม ป้าวันก็เอาไปรูดเพราะป้าวันเน้นให้สี่ใช่ไหมลาวก็ไปรูดแล้วก็เอาสองตัวไปซื้อก็ได้ลาวสามัคคีเพราะว่าเขาจะลงที่นู่นนะคะอืมลาวชุดที่เก้านี้เข้าดีลาวโอเคผ่านเลยชุดที่เก้า วันนี้ป้าวันก็จะมาแจ้งให้ทราบนะคะวันนี้ป้าวันทำชุดที่แปดนะคะคือป้าวันได้ทำการเปลี่ยนสูตรแล้วค่ะวันนี้ป้าวันทำชุดที่แปดค่ะ ชุดฮานอยของป้าวันชุดที่แปดทั้งหมดก็จะมีสามสิบแปดสูตรนะคะ สูตรจริงๆของเขาเนี่ยคือสามสิบสองสูตรสูตรสำรองของป้าวันอ่า อ่าคือหกสูตรค่ะชุดนี้ก็จะเยอะหน่อยนะคะเอาค่ะพูดมากละยังไงเราไปดูเลขเด่นของป้าวันก่อนเนาะ เผื่อน้องๆจะได้พาไปบ้านอื่น เออป้าวันก็สงสารจังน้องๆน้องๆก็ลองลองย้ายบ้านดูเนาะแต่วันนี้คงไม่ต้องย้ายละมั้งวันนี้ป้าวันเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วอ่ะป้าวันเปลี่ยนชุดใหม่นะคะป้าวันขอแจ้งให้ทราบว่าวันนี้ป้าวันเปลี่ยนชุดที่แปดนะคะ เพราะว่าชุดที่เก้าเนี่ยเขาไปเข้าลาวอ่าสามัคคีค่ะเข้าดีมากเลย ก็ดีที่ป้าวันได้เอาออกมาทำอ่ะเนาะเพราะว่าถ้าเขาเข้าอย่างเงี้ยโอเคเลยอ่ะอืมเดี๋ยวเราจะได้เอาไปทำสามัคคีกันเนาะ ถ้าถ้าเราพัฒนาไม่มีเดี๋ยวเราเอาไปทำสามัคคีกัน รัฐบาลเวียดนามเด่น สามและสี่ ปาบ ปาบปาบเขาให้ ส่งไปแบบป้าป้าบเขาให้ วันนี้นะสามและสี่เนี่ยโอกาสที่ว่าเขาจะมาด้วยกันเนี่ยสูงมากค่ะนะคะมาด้วยกันมาทั้งสองตัวนะคะ ก็น้องๆที่มีชุดโปรอยู่เนาะดูนะคะว่าชุดไหนที่ชนกับป้าวันชุดไหนที่ชนกับป้าวันให้เอาชุดนั้นนะคะให้เอาตัวนั้นค่ะ แต่ของป้าวันเนี่ยมาทั้งสองตัวนะคะ ชุดชุดไหนที่ชนให้เอาชุดนั้นนะคะ เอ้ยไม่ใช่ชุดตัวไหน <laughs> พูดมัก ตัวไหนที่ชนให้เอาอ่าชุดนั้นนะคะ ตัวไหนที่ชนให้เอาตัวนั้นค่ะ <laughs> โอ้ป้าวันนี่เนาะ อืม สามเก้า สามแปด และสามหกอ่า หกสี่ แปดสี่ และเก้าสี่ค่ะ โอกาสโอกาสความเป็นไปได้โอกาสความเป็นไปได้ ไม่รู้วันนี้ป้าวันจะจับสูงอีกไหมเนาะแต่คิดว่าไม่สูงแล้วนะ <laughs> วันนี้อ่ะ นอยเนี่ยคิดว่าออกต่ำๆสูงๆค่ะ นอยวันนี้นะคะ อ๋อ วันนี้นอย อาจจะมาคู่ขี้ แล้วก็มาขี้ แล้วก็มาคู่คู่นี่ก็คงจะไม่เยอะเนาะอาจจะมาคู่ขี้ค่ะวันนี้ นะคะเพราะว่าตามที่ป้าวันดูในสูตรแล้วเนี่ยลาวเนี่ยถ้าตรงกับลาวออกเนี่ยคือเอ้าไปแล้วปิวเดี๋ยวนะคะ เอาเลยอย่าเที่ยวโดดนะ ตามที่ป้าวันพูดเลยแล้วเมื่อกี้ ตามที่ป้าวันดูนะคะว่า ความเป็นไปได้ของเขาเนี่ยก็จะมาเนี่ยสูงสูงต่ำต่ำอะค่ะจากที่ป้าวันดูสูตรนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยป้าวันเนี่ยจะมาเน้นอะไรให้น้องๆอ่ะมึนตึบเลยงานนี้ โอ้ จะเน้นอะไรจะเน้นอะไร น้องๆชอบชุดไหนน้องๆก็ จัดนะคะบางทีป้าวันเนี่ยบุญเนี่ยอาจจะหมดก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ป้าวันไม่ค่อยจะได้ทำบุญนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยกล้าออกไปอ่ะเนาะอืมโควิดระบาดเหลือเกินน่ากลัวมากน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว มาไม่มาป้าวันไม่รู้ มาไหมมาไหมมาไหม มาไม่มาป้าวันไม่รู้ โอกาสที่จะมาน่ะมีไหม แต่เนี่ยโอกาสเนี่ยที่ป้าวันดูนะสองตัวเนี่ย สูงมากโอกาสที่ว่าเขาจะมาด้วยกันชุดนี้นะคะ ชุดนี้ค่ะ ก็เรามาดูกันเนาะว่า ชุดที่แปดของป้าวันเนี่ย จะผ่านไหม สี่หกสี่เก้าและอีกตัวหนึ่งเราจะเอาตัวอะไร สี่หกสี่เก้า โอกาสที่เขาจะมาด้วยกันมีไหม เพราะฉะนั้นป้าวันเน้นให้ที่ ถ้านี้มันจะไปโน่นหรือเปล่า ไม่ไม่เอาดีกว่า ป้าวันเน้นตัวนี้ให้นะคะ เอ้ย ผิดอีกแล้วอ่ะ ได้อ่ะเอาไปอ่ะ ได้โอเค ผ่าน ผ่านฉลุยฉลุยฉลุย วันนี้เลขเบิ้ลนะคะ อาจจะมาได้คือหกหก อ๋อ สองสองน้องๆคนไหนชื่นชอบก็จัด แล้วก็ ห้าห้าค่ะ นะคะโอกาสนะคะแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่าไหร่ป้าวันก็ไม่รู้ค่ะวันนี้สีหวานหวาน เออน่ากินน้ำแข็งขูดจังเนาะ อืม หน่อย น้องๆอย่าทิ้งนะคะสองตัวเนี่ย โอกาสที่มาเนี่ยสูงมากสูงจริงๆนะคะ ยังไงเนี่ยแบบไหนก็ต้องมีมาให้เห็นแน่นอนค่ะ นะคะเอาค่ะน้องๆแคปค่ะ อันนี้อันนี้ถ้าน้องๆชอบก็เอานะคะ เพราะวันขีดผิดค่ะ นะคะ ถ้าความเป็นไปได้ถ้ามาจะต้องตัวนี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยสองชุดเนี่ยความเป็นไปได้ที่ประวันดูอยู่นะคะเพราะว่าเขาขึ้นมากันหลายชุดมาก นะคะ แล้วก็ ชุดนี้ ความเป็นไปได้นะคะชุดนี้ชุดนี้ ความเป็นไปได้ค่ะ อืม แล้วก็อันนี้ก็โอเคผ่าน ผ่านผ่านผ่าน ตามที่ประวันดูนะคะ อันนี้ก็อย่าทิ้งนะคะ เอาค่ะ เอาค่ะน้องๆคะแคปนะคะเดี๋ยวป้าวันจะไปวางลาวพัฒนาให้ที่ ช่องป้าทองพารวยนะคะน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบ ลาวพัฒนาก็ตามป้าวันไปที่ช่องพารวยนะคะช่องป้าทองพารวยค่ะ กด search เข้าไปแล้วก็พิมพ์ค่ะกดเข้าไปที่ช่อง YouTube นะคะกดเข้าไปที่แว่นตานั่นค่ะ แว่นที่ส่องพระอะค่ะกดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ช่องป้าทองพารวยค่ะนะคะพอเจอคลิปป้าทองพารวยแล้วก็กดเข้าไปปั๊บติดตามเลยคลิปทุกคลิปที่ป้าวันลงไปก็จะเด้งขึ้นมาบึงบังบึงบังบึงบัง นะคะติดตามไหมนะคะน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบ แนวทางรัฐบาลไทยก็ไปดูที่ช่องป้าทองพารวยนะคะ เอาค่ะน้องๆขาน้องๆแคปนะคะแคปค่ะแคปค่ะ ช่องเนี้ยป้าวันอาจจะเอาไว้ลงลาวสามัคคีหรือว่าเอาไว้ลงฮานอยนะคะ ยังไงก็ให้น้องๆใช้วิจารณญาณด้วยนะคะซื้อได้การลงทุนอ่ะมีความเสี่ยงทุกๆอย่างเนาะซื้อได้แต่ก็เก็บเงินไว้กินข้าวมั่งนะคะวันนี้เราอาจถูกพรุ่งนี้มะรืนนี้เราอาจจะ ตัวเลขก็อาจจะคาดเคลื่อนอาจจะ ป้าวันเนี่ยบุญอาจจะหมดหรือว่าบุญไม่เพียงพอที่ว่าจับสองตัวไม่ได้ยังไงก็ไม่ว่าจะเป็นน้องเก่าน้องใหม่นะคะที่เข้ามาติดตามป้าวันใหม่ก็ดีเก่าก็ดีที่ยังไม่รู้แนวทางของป้าวันน่ะเนาะป้าวันก็ขอเน้นย้ำนะคะเน้นย้ำเด่นของป้าวันค่ะเด่นของป้าวันเนี่ยไม่เคยหลุดแม้แต่ครั้งน้อยครั้งค่ะ ไม่ใช่ไม่เคยหลุดเคยหลุดแต่ว่าน้อยมากน้อยจริงๆเลขเด่นป้าวันน่ะที่ว่าจะหลุดนะคะ ถ้าหากว่าเขาไม่มานอยเนี่ยก็ตามไปที่ลาวเลยค่ะลาวสามัคคีค่ะมาแน่นอนค่ะเอาค่ะยังไงก็น้องๆก็แคปเนาะป้าวันจะไปแล้วเดี๋ยวป้าวันจะไปลงอ่า ลาวพัฒนาให้ที่ช่องป้าทองพารวยนะคะอ่า อะไรแล้วป้าวันจะพูดอะไรละน้องๆคนไหนสนใจข้าวเกรียบก็ทักมาสนใจธูปพี่ไข่ก็ทักมาสนใจสูตรก็ทักมานะคะ อ่าก็ขอให้น้องๆทุกๆคนโชคดีนะคะให้ได้มีเงินทองมีมีเงินมีทองใช้จ่ายเนาะยังไงก็อ่าพิจารณาด้วยเพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงเนาะยังไงก็ให้ยึดเลขเด่นป้าวันไว้อะถ้าว่าน้องๆได้เลขเด่นป้าวันแล้วเนี่ยแบบไหนเนี่ยน้องๆมีเงินได้กินได้ใช้นะคะไม่อดแน่นอนนะคะ อ่าค่ะไปค่ะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีเนาะได้มีเงินไปซื้ออ่าปลาหมึกมั่งอะไรมั่งเนาะอย่างเช่นป้าวันเนี่ยเดี๋ยวตอนเดี๋ยวป้าวันลงคลิปอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วป้าวันก็จะไปหาซื้อปลาหมึกแล้วก็มาทำกินภายในครอบครัวลูกๆหลานๆนะเนาะอืมยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ